สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูผลกันก่อนเนาะของเมื่อวานนะคะ วันที่ 9ซึ่งวันที่ 9 แอดลงแนวทางก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่ๆจ๋า ถ้าแอดไม่สะดวกที่จะพูดเนาะวันไหนที่ไม่มีเสียงก็ดูภาพไปก่อนแล้วกันนะคะ มาดูกัน งานก็จะทำแนวทางก็จะให้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนั้นเนาะ มาดูกันนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ 2 4 6 นะคะ 2 4 6 นะคะ ผลที่ออกนะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 3 4 1 นะคะเด่นที่ 4 แอดมานะคะ ถ้าใครนำ4ไปเป็นแนวทางก็จะได้ใน 4 1 ล่าง 7 8 นี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปในกลุ่มนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 640 นะคะ ล่าง 08เด่นที่ 4 มาอีกนะคะ ในรอบปกตินะคะ 510 ล่าง 24 24 ตัวเด่นมานะคะมาทั้งเด่น 2 เด่น 4 แอดให้รูดที่ 2 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะใน 24 เนาะในรอบปกติยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามในรอบนี้นะคะ VIP นะคะ 200 ล่าง 06 นะคะ00 แอดไม่มีเนาะเด่นที่ 6 มานะคะสำหรับล่างตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ 2 4 6 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 24 นะคะตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋า วันนี้อาจจะไม่ได้ลงรัฐบาลลาวให้นะคะแอดลงแค่ฮานอยให้เนาะพี่ๆจ๋านี่ก็ <laughs> ตื่นมาทำตี 5นะคะพี่ๆจ๋านี่ตี 5แล้ว ก็ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะพี่ๆจ๋า บางทีงานเยอะเนาะเหนื่อยนะคะ ก็คือแบบกลับมาก็สลบเลยนะคะ อาบน้ำกินข้าวนอนเลยนะคะ วันที่ 10 นะคะ แอดก็จะแบ่งปันเท่าที่ไหวเด้อวันไหนหาไม่เจอก็ รอวันต่อไปนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแอดลง2สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ สูตรมัดรวมนะคะพี่ๆจ๋าย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นสูตรการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง นะคะ มาดูตัวเด่นกันสำหรับ แนวทางในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่ 1 6 แล้วก็ 8 นะคะแอดจะวิ่งรูดที่ 8 เด้อพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 8 ใครไม่ชอบ 8 ก็ นำ6กับ1ไปพิจารณาดูนะคะ80นะคะ81 82 83 84 85นะคะ86 87 88แล้วก็89นะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นมาดูกันว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่ๆจ๋า สำหรับ8แอดเน้นไปที่80นะคะ81 82 84 85แล้วก็86นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเผื่อมีตัวที่ชอบที่เหมือนกันค่อยตามแอดไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ